AIS ปูพรม ห้าจี ทั่วภาคอีสาน ทั้งเมืองใหญ่ เมืองท่องเที่ยว หรือพื้นที่ชุมชนได้ใช้เครือข่ายแรงๆ ครอบคลุมเต็มพื้นที่ เพราะ AIS อยากให้ทุกคนได้ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อชีวิตได้ทุกที่ ด้วยแนวคิด AIS คือเครือข่ายต้องแข็งแกร่ง เพื่อให้ภาคอีสานเนี่ยได้ก้าวไปพร้อมกับเศรษฐกิจดิจิทัล และยึดมั่นในบทบาทเป็นกำลังหลักด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ AIS พัฒนาเครือข่ายอัจฉริยะใช้ เอ ไอ มาช่วยตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพสัญญาณแบบเรียลไทม์จนคว้ารางวัลระดับโลก Network เอ ไอ Award ต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลย ล่าสุดยังได้เปิดตัว AIS ห้าจี Uplink สอง ซี ซี บนคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์และ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์รวมกันครั้งแรกในอาเซียน
ก็คือเราเอาความถี่ สองพันหกร้อย กับ เจ็ดร้อย มารวมกัน ในส่วนของขาขึ้นนะครับ
อัปโหลดไวขึ้น สอง เท่าที่ภาคอีสานเป็นที่แรก ด้วยลักษณะการใช้งานที่มีการ live stream สูง จึงเหมาะกับการใช้งานสำหรับไลฟ์สดของคนในพื้นที่ แถมยังขยายสิทธิพิเศษ AIS Point ไปยังร้านค้าในท้องถิ่นอีกด้วย อย่างตอนนี้เนี่ยเรามาเดินที่ถนนคนเดินเชียงคาน ก็แลกรับสิทธิ์จาก AIS Point ใช้เป็นส่วนลดจากร้านค้าต่างๆ ได้ด้วย ทั้งหมดนี้ได้สะท้อนถึงความตั้งใจของ AIS ในการเติบโตไปพร้อมกับคนไทยทุกภูมิภาคอย่างแท้จริง